สบายดีเนาะวันนี้กะเป็นคลิปเก็บเห็ดปู่อ่ะบน,น,นี่ยัวเพ็รปูเปูหาตั้งแต่หามุมเศร้าะก็เพิหมหูเดียวนี่งามบบนี่จนบานเนาะบ้านนี่ก่มาทางนี้คนะ่ะโบเห็นได้บ้านนะเนี่ยกูเดอเนาะ ข้ันนงด้มีเนาะบานไปเลยวันน่งคุณบออืมไ่ใช่นั่งซาใส่ข้ามนอหนี่ฮะเราเห็นเหตุตวกเอื้อยของบริิดอกเี้ยีนอว่าน่นอหืนดีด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 ดดดดดยีดพี มือลานาะเหเห็ดว่บายบริสบายเห็ดปวกเดอ้อแพงกัซื้อ,อเอาโลดอ้ะอ้ะปักอีกเลยอันที่สองบริษืออันค้าตังกงมาเนาะดึงเงินาวใช้คำเก็บก่อนหาตรงเก็บลืมลืมไปทางนี้ก่อนนะ เลหาแต่หาหมูเศ้าบม่ได้เลยฮะก็ะสิมาหาันเห็น,มนหนนนมนูนี่แหละมเอืพราะยยิ้มออกเนาะบริคือค่ะตนกองมา งบบุมีเดซะขัดทั้งสองไขู่ก่อนมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเกิดเหตุกันเด้อวเาดังบรได้ยันก็จงมาหยาดนันดังก็ได้ dài hiện hiền mình, mình ơn cô vô tiết quá không được đi nào được nha không được จัดไปเลยน้ำแห้งน้ำแห้งอยู่ตรงนี้มีคน,น,นว่านแม่ว่านมันได้ครับบระเทศไทยคลิปนห้พี่น้องเบิ่งว่านเน,นี่ยใบโสงตาขคนเดียวเลยคนางใส่คามเป็นไปขุดเดียววัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว้ายน้ำพี่น้องเอ้ย <c> ว <oughs> ้ยเอาเมื่อหนึ่งบุได้ไเลยแหละอยากเอาเมือปืดอยู่เดี๋ยววานมันเป็นน้ำพี่น้องเล้ย นันก็สีสันๆนในเด้อหนครับมาเด้อมาเก็บเห็ด้กันเด้อเตัวตัเปตู khỏi cái giày nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เดนนี่ก็ห่างหลาะไปเรื่อยๆเ,เนาะยั่งบ่ได้อยู่หาก็ได้หมูเดียวขาเลยขาล่าแล้วอันนี้เนาะป่าเราขอไปหาเป็นอันนี้ควรสาธิคำห่างไปก่อนเลยเป็นอะไรได้บ่ หมูเดียวได้หมูเดียวเนาะพี่น้องที่เก็บให้พี่น้องเบ่งทะเลมอแล้วมาแล้วไปกลับกล่องโบราณเลยแหละโดยสบาดีนี่แกได้โบรายเนาะได้ประมาณน,นี้เราจะมาเลือกเห็ดออกก่อน ถ่ายวีดีโอลงยูทู e มานั่งขายกับลานชายเขาก็จะมาเลือกอมอกวานอันบานเนาะเข้าสิงี่ยบานกับจูม้าดูเลยชิญี่ยบานกับจูมอก่อน เดียวายเดียวายจะไปปลูกหั่นจักว่าเมนหลัดเด้อเรามาหลัดชื่อเห็ดไปขายเด้อาย่า่ไม่ใช่เรีบร้อยแน้่ ทางช่วงโควิดก็สิบวมีโหลดเนาะเงียบเรือขายแห้คนไกล่กันเองขายแล้วเจ้าเนี <ie> to to right. <c ros LES> ้ยยังไปขายเหลือก่อนเราเอาเราเอาทึกเลยเราไปซื้อไปขายโตะนนังขายเองจะเป็นไงบ้านเบิรดนะใช้ได้ดีคันว่านี่พ่อีลูกค้าลูกค้าลูกค้าอันนี้ลีเกเลีเก้ขายกินนิดหน่อยกว่านี้เยนลุ่มเดียวกัน ช็อตไปเขามาเอาของยางจากเล็ตอย่าหลุ่นเดียวกันอีลิเกแบบเส้ซ็นหากประมาณสี่กว่าบาทเนาะสี่้อยห้าสิบาทได้ไทยบิ็นี้สี่ร้อยหาสิบาทจต่จมีคนมาดิบอกนี่ช่วงนี้ทาาแบบโควิดน่นบ่มีคนน่ะพี่น้อยเนี่ยมเจิลีจุดโดนๆอย่างสีมีรถคันหนึ่งแลนท่าน เอาก็สิมัน,นเป็นหมู่บ้านในน้อยเนาะหมู่บ้านตลาดดงเนี่ยทางเลขที่13ใต้ทางนี้ก็สิคือน่าไปสวรรค์น,นาตส่วนทางนี้ลงอันปักซีเนาะลงทางภาคใต้ของลาาเนาะเลือกเทต่อได้โไมาสาะไาาาด้่บเอิญถามด้ก ลายอยู่เร้วหรหาเฮิดเป็นนะรถแล,ลแนผ่านส่วนใหญ่กับซิเป็นนั่นรถพวกสิงค่าเนาะอันนี้กักรถแกน้ำมันแล้วกัรถอันแถวในบ้านเองเนาะราะว่าไทยเนี่ย เบิ่งกันว่าสีไดเท่าไรเนาะเห็ดโกงนี่ของเฮาอันนี้คือเห็ดหมูเดียวน้อ